สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะถวาย ข้าวพระนะคะ ก็จะมีข้าวนะคะ นี่มีข้าวก่อนนะ แล้วก็ต้มจืดนะไก่นะคะ ใส่ ฟักค่ะ ขนมปังนะคะ ใส่เนยค่ะ น้ำเปล่า1แก้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันพระนะคะ ฝนมันตกก็เลย ไม่ได้ออก เราก็ไป เนี่ยค่ะพวงมาลัยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาถวายนะคะ ถวายพระนะคะ ก็จะมีทั้งหมด3พวงนะคะ3พวงใหญ่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราถวายหิ้งพระนะคะ ทุกองค์เลยนะคะ ไม่ทุกองค์ค่ะ เพราะมี3พวงนะคะ ก็ถวายพระนะคะ นี่นะคะ ก็ เราก็จะไปจัดไปถวายตรงนู้นนะคะ อันนี้เราก็เป็นทรายนะคะ ทรายที่เราจะเอาไว้ใส่เวลาเราจุดธูปบูชาพระนะคะ แต่เราไม่ได้ถูกจุดทุกวันจุดเมื่อเรา วันพระนะคะ นอกนั้นเราก็จะใช้เทียนปักเอาไว้นะคะ ป้องกันอันตรายด้วยนะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำการ ถวายข้าวพระนะคะ เราก็จะทำหิ้งเอาไว้ ฐานนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะถวายบนนี้นะคะ ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะยกไปถวายแล้วนะคะ ไปถวายพระก่อนนะคะ เอาข้าวนะคะ เราก็จะเปิดนี่ก่อนนะคะ เปิดในการเดี๋ยวพอเราถวายแล้วนะคะ มานะคะ เราก็มาจบกันนะคะ ข้าวขาวเหมือนดอกบัวยกขึ้นเหนือหัว ตักบาตรพระสงฆ์ตรงไปปรินิพพาน ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้พบพระศรีอารีปัจจโยโหตุ วันไหนที่ฝนตกมันออกไม่ได้นะคะ พระก็ยังไม่มา แล้วก็ถวายข้าวพระนะคะ วันนี้เราก็ถวายข้าวพระค่ะ อันนี้นะคะ เราก็ยกขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ มีพร้อมหมดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะถ่ายให้ดูนะคะ เราก็จะเอาไปถวายบน ที่เราจัดเอาไว้แล้วนะคะ นี่นะคะ พร้อมแล้วนะคะ นี่ เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะที่เห็นนะคะ เราก็ถวายบนนี้เลยนี่ค่ะ นี่นะคะ ถวายบนนี้นะคะ เหมือนกันนะคะ ถวาย แล้วนะคะ ก็มาทำการที่ เป็นพวงมาลัยนะคะ ดอกไม้นะคะ ดอกไม้นะคะ นี่นะคะ พวงมาลัยนะคะ นี่นะคะพวงมาลัย ถวายพระนะคะ อาจกล้องจะอาจไม่ชัดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการถวายนะคะมีหนังสือพระด้วยนะคะ นี่นะคะ ก็มีหลายพวงนะคะ หลายพวงนะคะ หลายพวง ค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราทำการบูชาพระนะคะ ก่อนที่เราจะไปแขวนเราก็สวดมนต์ก่อนนะคะ นี่นะคะ ใส่บาตร ถวายหิ้งพระ3 พวงใหญ่นะคะ นี่ค่ะ ถาดใส่นะคะเอาไว้ ค่ะ อาจจะไม่ชัดนะคะ เราใช้2กล้องประกบนะคะ2กล้องนะคะจะไม่ชัดเดี๋ยวเราให้เห็นตรงนี้นะคะ ใช้2กล้องค่ะ นี่นะคะ นิดนึงนะคะ นี่นะคะ จะมีกล้องของ ส้มหวานนะคะกับกล้องของประดิษฐ์จะอยู่คู่กันนะคะ นี่นะคะแล้วก็มาสวดมนต์นะคะ เราก็จะจุดธูปก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอา ข้าวไปถวายใช่ไหมคะถวายแล้วนะคะ แล้วเราก็สวดนะคะ ค่ะเราถวายข้าวพระนะคะสวดมนต์ก่อนนะคะ แล้วก็จุดธูปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ จงมีแต่ความสุขนะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้พบแต่สิ่งที่ดีนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองด้วยนะคะ ทุกๆคนเลยค่ะเดี๋ยวเราก็จะสวดบทใหญ่นะคะเราก็ต้องสวดเองนะคะบทใหญ่นี้ต้องสวดเองนะคะมันก็คงจะนานนะคะ นี่นะคะ เราก็ถวายหิ้งพระนะคะ ค่ะแล้วก็ต้องจุดธูปนะคะเวลาถวายข้าวพระเราก็จะจุดธูปนะคะอันนี้อาจจะเห็นสองกล้องนะคะ เพราะเราก็มีหนังสือพระนะคะ ส่วนมากเราก็สวดบทใหญ่นะ ว่าถ้าเป็นวันไหนเราก็ถวายข้าวพระเราก็ถวายข้าวพระก่อนใช่ไหมคะ นี่นะคะ ทุกวันส่วนมากเราจะใช้สวดเราจะไม่จุดธูปนะคะเพราะว่า กลิ่นควันมันก็ทำอันตรายต่อนะคะถ้าเป็นวันพระโอเคนะคะถวายข้าวพระ เราก็จะสวดนะคะสวดมนต์นะคะ อาจจะไม่สวยหรูนะคะเราทำแบบบ้านๆนะคะ บ้านๆนะคะทำในสิ่งที่ เราอยากทำนะคะ อันนี้เป็นพวงมาลัยนะคะ เราก็ใช้พวงมาลัย เพราะว่าดอกดาวเรืองมันไม่มีนะคะ เราก็ใช้พวงมาลัยนะคะ ดอกมะลินะคะ ค่ะเดี๋ยวเรานี่คือหนังสือพระนะคะ ของเรานะคะ เราก็สวดบทธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวเราต้องสวดมนต์ก่อนที่เราจะถวายข้าวพระ นะคะ จุดธูปก่อนนะคะ อ้าวทำไมนี่ค่ะ ออกมาแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เราก็เสียบเอาไว้นะคะ แต่ว่า เราก็จะถวายนะคะ เพราะว่าเราก็ใส่เราจะเทน้ำนะคะ ลงไปนะ ถวายข้าวก่อนนะคะ พอเราก็นี่นะคะ มาสวดกันเลยนะคะ สวดพระนะคะจิตใจผ่องนะคะนี่เป็นดอกกุหลาบที่ทำมาสดๆเลยนะคะ หอมๆกลิ่นแบบว่าอยู่ที่หิ้งพระแล้วก็เราใส่พานก่อนนะคะก่อนที่เราจะถวายนะคะ เราต้องสวดมนต์ก่อนถวายข้าวนะคะ เราก็จัดข้าวไปตั้งไว้ก่อนใช่ไหม มีทั้งอาหารนะคะ มีทั้งเมนู อาหารนะคะ แล้วก็ นี่นะคะ นี่นะคะ เราก็จะเสียบก่อนนะคะ สวดนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ อิมินาสกาลินะพุทธังอภิปูชยามิ อิมินาสกาลินะธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสกาลินะสังฆังอภิปูชยามิ สาธุอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุค่ะ อันนี้เราก็ สวดนะคะ บทสั้นนะคะ เราก็จะถวายนะคะ ถวาย คำบูชาแด่องค์พระพุทธก่อนนะคะ ค่ะ ข้าพเจ้าได้นำข้าวปลาอาหารมาถวายนะคะ มาถวายแด่องค์พระพุทธ ขอองค์พระพุทธจงรับภัตตาหารที่ข้าพเจ้านำมาถวายนี้ด้วยเถิด ค่ะ เราก็เสียบธูปก่อนนะคะ สุปพัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง โภชนานัง อุวกัง วรัง ปูเชมินะคะ สาธุ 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 ข้าพเจ้าขอมาถวายข้าวพระพุทธแด่องค์พระพุทธ ขอให้รับข้าวที่ลูกนำมาถวายนี้ด้วยเทอญ ถ้าข้าพเจ้าทำผิดพลาดประการใดไปในการสวดมนต์ ก็ขออภัยด้วยเถิดเจ้าค่ะ สาธุ สาธุนะคะ อันนี้นะคะ เราก็สาธุแล้วเราก็ยกผ่านนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ กราบสามครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สามค่ะ ก็ขอทุกท่านนะคะ จงมีแต่ความสุขนะคะ เดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัย แคล้วคลาดจากภยันตรายทั้งปวง บุญรักษาพระคุ้มครองสา